สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมแอมนะครับ
ครับอู๊ดครับ
ก็วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์เรื่องการแต่งรถดีกว่าเนาะ
อืม
สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามพวกเราอยู่นะครับ แล้วก็ชอบสายคลาสสิกหรือว่าอยากจะมาเล่นมอเตอร์ไซค์ Triumph นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นการแชร์ข้อมูลแล้วกันนี่
เหมือนแบ่งปันดีกว่านะแบ่งปัน
แบ่งปันแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆ พวกเราก็เป็นคนชอบรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็
อืม
จะแชร์จากประสบการณ์โดยตรงนะครับ กับคำถามหลายๆคนที่ถามเข้ามาในเพจเองนะครับ แล้วก็เวลาเจอกันเวลา meeting กันก็ชอบเข้ามาถามว่าจะเล่นตัวไหนดี
อ่าถูก ถูกถูก
นะครับ วันนี้มีอยู่ 2 ตัวที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
สองคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว Triumph ตัวหม้อลม
อ่ารุ่นแรกๆรุ่นแรก
หม้อลมเนี่ยคือรุ่นแรกๆอย่างที่บอกไปนะครับ ผลิตมาจนถึงปีประมาณปี
ๆอืม
2015 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หยุดการผลิตแล้วก็จะมาเป็นตัวใหม่ๆ ที่เราเห็น
2006 ก็เป็นหม้อน้ำแล้ว
ใช่เขาจะเรียกเป็นตัวหม้อน้ำนะครับอ่ะย้อนกลับมานะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยสายคลาสสิกจ๋า และก็ชอบความเป็นคลาสสิกมากๆเลยนะฮะอยากจะเอามาแต่งเอามา custom หรือว่าอยากจะขี่เดิมๆก็ได้ตัวเลือกตอนนี้ที่เหลืออยู่ที่เป็นปีใหม่สุดก็คือตัวหม้อลมปี 2015นะทั้ง
อืม อืมก็นี่
2 ตัวนี้ที่จอดอยู่นะครับจริงๆหม้อลมพี่อุ๊ดมันมีหลากหลายนะ
อืมของตัวนี้ อืม
Scrambler ก็มีหม้อลม
ก็หม้อลม
นะครับ ตัว Thruxton 900 Thruxton เนี่ยตัวคาเฟ่เนี่ยเหมือนคันนี้ก็เป็นหม้อลม
ที่ท่อยกนะที่ท่อยกอืม หม้อลม
หรือว่าT100คันนี้ก็เป็นหม้อลม
อ่าก็หม้อลม
แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัว SE
อืม
นะครับก็เป็นหม้อลมเหมือนกันตัวนั้นจะเป็นล้อแม็ก
อืม ครับ
นะครับในการเลือกรถนะฮะเอาเป็นว่าอยู่ที่ความชอบของเราแล้วก็อยู่ที่งบประมาณเป็นหลักแต่ถ้าหากว่างบไม่มีปัญหาก็เลือกได้เลยครับว่าจะชอบตัวหม้อลมแบบที่จอดอยู่ตรงนี้หรือว่าจะเป็นตัวหม้อน้ำเป็นตัวใหม่
อืม อืม ครับ อืม
นะครับผมแนะนำแบบนี้พี่อุ๊ดจากประสบการณ์ในการใช้รถที่ผมมีอยู่ทั้งสองแบบ
อืม
ถ้าเป็นคนชอบเดินทางไกลๆนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นมือใหม่เลย
แอมแนะนำตัวไหน
ผมแนะนำเป็นตัวหม้อน้ำไปก็ได้
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าศูนย์บริการง่าย
อ่า
แล้วก็ดูแลง่ายแล้วก็เป็นถือว่าเป็นรถใหม่
อ่าเพราะรถมันใหม่กว่านะ
แล้วก็มีให้เลือกป้ายแดงก็ยังมีขายอยู่
อ่าอ่า อืม
แต่ถ้าหากว่าเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ และถ้าหากว่าต้องการอารมณ์แบบคันเร่งสายนะครับการขับขี่แบบไม่ต้องเร็วมากนะไปเรื่อยๆได้ feel เนี่ยนะครับ
อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่าเติมอย่างเดียว
ก็เล่นเป็นตัวหม้อลม
อืมสองคัน
นะครับสองคันที่จอดอยู่ตรงนี้เป็น Triumph T100คือคันนี้ตัวหม้อลม และคันนี้ตัว Thruxton
โอเค
900นะครับคันนี้ก็พอจะเห็นกันบ้างแล้วนะครับเขาเรียกว่าทรงลุงทรงลุง
อ่าอ่า
ก็มีการแต่ง modify ไปเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกคันนี้
แต่เอาจริงๆนะคันนี้ก็ดูไม่ค่อยแตกต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่นะถ้าดูเผินๆนะ
ใช่ ดูเผินๆดูแบบทรงคลาสสิก
แต่คันเนี้ย คันเนี้ยต่างเลยแอม
ใช่ คันเหลืองนี่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิว อันนี้เป็นรถผมเอง
อ่า
นะครับ ก็ใช้ขี่ประจำอยู่แล้วนะครับแต่มาดูคันนี้ก่อน
คันนี้ดีกว่าเออ มันต่างโดยสิ้นเชิงเลยไง
มันต่างกันยังไงนะครับ คันนี้เดิมเลยเนี่ยฮะรถเป็นทรงคาเฟ่หรือเขาเรียกว่าตัว Thruxton 900
มันคือแฮนด์มันจะหมอบใช่ไหม
แฮนด์มันจะหมอบนะครับ
อ่า
เครื่องเนี่ยจะเป็นออกเป็นสีเงินล้อก็จะเป็นสีเงินนะครับ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
แต่ข้อดีในการที่จะทำคันนี้เนี่ยคือพวกของถังไม่ว่าจะเป็นพวกถังน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยตัวหม้อลมไม่ว่าจะเป็นตัว
อืมอืม
T100
ก็เอาง่ายๆคือไม่ต้องเปลี่ยนถ้าทำก็ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ตัวเดิม
และ Thruxton 900ไม่ต้องเปลี่ยน ใช่หรือว่า Scrambler Scrambler 900 ก็เหมือนกัน
ครับ
ในตระกูลของหม้อลมเนี่ยถังน้ำมันเหมือนกันเอาเป็นว่าซื้อตัวไหนมาใส่ก็ได้
ครับ อืม
เบื่ออยากจะเปลี่ยนถังเราไปหาถังมือสองเก็บไว้แล้วทำสีก็มาใส่ได้
อืม
จะแตกต่างจากตัวหม้อน้ำถ้าเป็นตัว Thruxton R เนี่ยถังจะไม่เหมือนกัน
เพราะอันนี้คือจุดยึดเดิมทุกอย่างเดิมหมดไม่ต้องแปลงเลยอืม
เหมือนกัน ใช่นะครับ ถ้า เรามีงบไม่เยอะ
อ่า
นะครับในการที่จะเลือก Triumph สักคันหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมาดูเป็นตัวหม้อลมปี 2015 และโฟกัสไปที่ตัว
นี่
Thruxton 900 คือแบบนี้นะครับแต่แบบนี้คือไม่ได้แบบเดิมนะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้ อ่าอ่า
เดิมมันจะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ
อ่า
สมมุติว่าเรามีรถ Thruxton 900 สักคันหนึ่งแล้วเราอยากจะได้ทรงหล่อๆสไตล์ Tracker แบบนี้
ครับ
ก็ส่งรถมาให้เราทำได้จะเป็นแบบนี้เลย
ครับ
คันนี้ <coughs> จะใช้งบอยู่ที่ประมาณ 200,000 นิดๆพี่อุ๊ด
อืม
นะครับ
อันนี้ทำอะไรบ้าง
พี่อุ๊ดทำอะไรบ้าง ถังน้ำมัน ทำสีใหม่
ทำสีใหม่
เดิมมันจะออกสีเขียว
นี่ ตอนนี้โลโก้ตัวนี้เหมือนกลับมาฮิตนะ
เราลอกสีเก่าทำสีใหม่นะครับและเป็นโลโก้คลาสสิกแบบนี้เดินเส้นสีทองนะครับชุดบนเราเปลี่ยนแฮนด์ใหม่ฮะ
เออ อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เอาไมค์เดิมออกใส่เป็นไมค์เล็กแทน
อืม
นี่นะครับไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ มีการตัดท้าย นะครับข้อดีของตัวหม้อลมเนี่ยท้ายมันจะไม่ได้กระดกมากมันจะออกเรียบๆนิดนึงใช่
อ่าองศามันจะไม่ค่อยขึ้น
สามารถตัดแบบนี้แล้วก็ซ้อนได้ด้วยนะครับแล้วก็สร้างเบาะขึ้นมาใหม่เบาะก็จะดูหนานุ่มหน่อยนั่งได้จริง
อืม ครับ พี่รู้สึกว่าพักเท้าก็เปลี่ยน
หัวใจหลักเนี่ยที่ต้องเปลี่ยนเลยเนี่ยเป็นทรงนี้นะฮะก็คือเรื่องของพักเท้าด้วยนะครับเดิมเนี่ย
อืม
ตัว Thruxton 900เนี่ยพักเท้ามันจะเยื้องไปข้างหลัง
ถอยหลังไปหน่อยนึง
คือถ้าหากว่าเราจัดทรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราไม่เปลี่ยนพักเท้านะทรงรถมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะคือมันจะขี่แล้วมันจะดูท่าแปลกๆนิดหนึ่ง
อืม อ่าอ่า ใช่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 
นะครับเท้ามันจะเบ้ไปข้างหลังทางที่ดีถ้าเปลี่ยนแฮนด์แล้วอยากจะให้ขี่สบายมากขึ้นก็เปลี่ยนพักเท้าแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับสั่งที่ผมได้เพราะว่าตัวนี้สร้างที่ร้านเรานะครับรวมถึงท่อด้วย
อืมอืม พักเท้า อืม ครับ
ท่อเนี่ยเราสร้างตรงรุ่นเลยสำหรับตัวหม้อลมหรือว่าตัว Thruxton 900 นะครับแบบนี้เนี่ยสีดำนะฮะอยู่ที่ 24,000 บาท
ครับ
อันนี้คือสามารถใส่ตรงรุ่นเลย
อืม
นะพี่อุ๊ดขออนุญาตขึ้นคอมให้ดูหน่อยฮะ
นะขอหน่อย คือถ้าตั้น900เนี่ย ทรงเดิมเนี่ยพักเท้ามันจะอยู่แบบประมาณนี้
ใช่
แล้วเวลาขี่เนี่ยขาหัวเข่าอาจจะแนบแถวๆนี้
เขาดีไซน์ออกแบบมาให้ตัว Thruxton เนี่ยมันซิ่ง
เนี่ย มันจะแนบตรงนี้ ถูกต้องมัน
อารมณ์แบบ cafe racer
จะเป็นตรงนี้เนี่ยมันจะทรงคล้ายๆอย่างเงี้ย
ใช่แต่พอเราจัดทรงใหม่
อ่า มันจะ
อารมณ์คล้ายๆ T100 ละ
นั่งตัวตรงขึ้นใช่ใช่นั่งตัวตรงขึ้น
นะครับแล้วก็ทรงมันจะเปลี่ยนไปทรงแบบนี้มันจะขี่ง่ายขึ้นกว่าตัวคาเฟ่
ถูกต้องถูกต้อง
ขึ้นขี่รู้สึกสบายเลยไหมฮะ
คือพี่ก็ยังมองอยู่นะว่าพี่อาจจะเอาทัตตันอาร์ไปแปลงแบบนี้นะเพราะว่าตอนนี้อาจจะก้มไม่ค่อยไหวแล้ว
ก็ได้ เพราะว่า Thruxton R ตัวปี 2016 ขึ้นไปที่เป็นตัวหม้อน้ำเนี่ยข้อดีคือมันได้ของแต่งมาเยอะ
อ่า ถูก
ได้เบรกได้โช้คได้อะไรมาดีเลยเรามาเปลี่ยนแผงคอเปลี่ยนแฮนด์ก็สามารถเป็นทรงนี้ได้
ถูกต้อง ใช่เพราะรุ่นน้องในกลุ่มทำอยู่คันหนึ่งก็เล็งอยู่นะ
ใช่ใช่ ครับผม
อาจจะไม่คล่อมแล้วแหละ
อ่ะ ทรงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการเปลี่ยนยางให้มันดูโหดขึ้นนะครับ
ครับครับ
ยางหน้าเนี่ยขอบ18ใส่ได้เลยยางหลังไม่ต้องไปยุ่งล้อหลังเนี่ยเป็นขอบ17ก็ใส่ได้เลยนะครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย เปลี่ยนยางอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนยางอย่างเดียวยางหลังเนี่ยเพื่อนๆใส่เบอร์150ด้านหน้านี่ใส่เต็มซุ้มเลยเบอร์120 นะครับแล้วก็กับบังโคลนแต่งแล้วก็สร้างขาจับตัว
ครับ ตัวยึด
บังโคลนหน้าใหม่
ตัวยึด
นะครับแล้วก็คันนี้เพิ่ม performance เข้าไปก็เปลี่ยนโช้คหลังเป็น Öhlins ประมาณนี้นะครับ
หน้าด้วยนะหน้าก็ใส่ไส้ใหม่
ใช่ แล้วก็ที่มันดูโหดดุดันแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูคือเราเก็บสีดำใหม่ทั้งหมด
อืม
เพราะว่าตัว Thruxton 900เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวกฝาครอบเครื่องต่างๆเห็นไหม แล้วก็รวมล้อดุมล้อ
มันจะสีออกอลูมิเนียมเงินเงิน
ใช่ เราเก็บดำให้ใหม่ทั้งคันแบบนี้รถออกมาก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ครับ
ครับ เสียงมันในนี่ดีนะ มันมีเสน่ห์นะมันมีเสน่ห์นะเสียงเครื่องยนต์
ใช่
พอมีหม้อน้ำเนี่ย จะว่าไปนะหอบหอบเหมือนฮาร์เลย์เหมือนกันนะ แอบหอบหอบ
คือเสียงของตัวหม้อลมกับหม้อน้ำเนี่ยเวลารอบเดินเบาเสียงจะต่างกันนะ
เออใช่
มันจะออกหอบๆตึบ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 ตับเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของความเป็นหม้อลม
เออมันหอบหอบหน่อย เออ
และอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างที่ผมรู้สึกได้ก็คือในเรื่องของคันเร่ง
อืม
คันเร่งมันจะบิดแบบ
เติมอ่ะเหมือนเติมปื๊ดปื๊ดเออ
ติดมือไปเลยเติมใช่มันจะตืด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 ดีแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวใหม่เนี่ยตัวหม้อน้ำเนี่ยคันเร่งมันจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าละ
ไฟฟ้า
อันนั้นมันจะไม่ได้ feel เวลาบิดมันจะ
ใช่ใช่
ลื่นไหลเหมือนรถยุคใหม่
ใช่
อันนี้คือเสน่ห์ของเขานะครับ
พี่มองอย่างนี้แอมเรื่องการแต่งรถเนี่ยมันเหมือนแฟชั่นอ่ะ
ครับ
มันก็จะย้อนวนกลับไปอย่างเงี้ยเหมือนยุคนั้นนิยมเกงขากระดิ่งเงี้ย
อืม อืม
ไปพักมันก็หายไปแล้วมันก็จะกลับมาใหม่
อืม อืม
แต่เวลาเกงขากระดิ่งมันกลับมามันอาจจะไม่ได้ทรงเดิมเป๊ะ
อืม
ก็เหมือนการแต่งรถเนี่ยทรง Tracker เนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วนะ
อืมใช่
แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงแบบนี้สัก100%
ครับ
มันก็อยู่ที่แฟชั่นอยู่ที่
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าแฟชั่น
ปัจจุบันทัน ยุคสมัย
แต่งรถก็เหมือนแฟชั่นมันก็มีการวนเวียนไปมาอยู่กระแสตอนนี้กำลังมาแบบนี้ก็มาอาจจะกลับไปอีกแบบหนึ่งก็ได้
ใช่ ถูกถูก ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าที่ผมมองอย่างนี้นะว่าถ้าหากว่าเราขี่ Triumph เนี่ยข้อดีคือมันเป็นรถคลาสสิก
ถูก
จะกี่ปีจะกี่นั่นก็ตามเนี่ยเพื่อนๆลองไปเปิด magazine ดูก็ได้ย้อนยุคไปเนี่ยตัวปีเก่าๆลึกๆของ
มันยังไม่เชยเลย
Triumph ก็ยังสวยอยู่ยังหล่ออยู่ต่อให้เป็นปีเก่ากว่านี้เอามาขี่กับปีใหม่ก็ยังหล่อเหมือนกัน
เนาะ อืม ใช่ใช่
ข้อดีของรถคลาสสิกคือแบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นใครที่ขี่รถคลาสสิกอยู่นะครับ
ใช่ครับ อืม
รู้เลยจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแข็ง
ถูก
นะครับในการขี่รถมันจะขี่กันไปยาวๆเลย
คือข้อนี้แหละคือทำให้พี่อ่ะกลับมาเล่น Triumph เพราะเมื่อก่อนเราก็ขี่รถพวกรถญี่ปุ่นรถสปอร์ตรถอะไรนะ มัน
พอตัวใหม่ออกตัวเก่าจะเชย
ตกรุ่นวัย ถูกต้อง
ตัวใหม่ออกตัวเก่าก็ยังหล่ออยู่
ยังหล่ออยู่เลย
นะครับอย่างคันนี้ถ้าสมมติว่าเจ้าของรถเนี่ยนะครับ เขาเบื่อทรงนี้เขาขี่ไป 2-3 ปีเนี่ยเขามาเปลี่ยนทรงได้เลยนะ
ถูกต้อง
ทำยังไงรู้ไหมเปลี่ยนล้อหน้าหลังเป็นขอบ16ใส่ยางใหญ่
ครับ
ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งแล้วนะ
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนทรงแฮนด์เนี่ย
ถูก
ก็จะจบเลย
ครับ
ก็ใช้งบไม่เยอะด้วย
ครับ
คันเดียวสามารถที่จะปรับเปลี่ยนทรงได้หลากหลาย
นี่คือข้อดี
อยู่ที่เราชอบนะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูพวกเราอยู่และติดตามนะครับอยากจะให้ช่วยดูรถให้หารถให้หรือว่าอยากจะ
ครับ อืม จะซื้อจะขาย
ซื้อจะขายรวมถึงการแต่งรถเนี่ยจะให้คำแนะนำเนี่ยก็สามารถที่จะโทรมาหาผมได้เลยโดยตรงนะครับแล้วก็ติดตามทั้งในเพจทั้ง TikTok ทั้ง
อืม ครับ อืม
IG ก็ติดตามได้เลยนะครับวันนี้ผมกับพี่อู๊ดก็ถือว่ามาแบ่งปันประสบการณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเล่นรถมานานของพวกเรา
อืม ครับ ครับ แชร์แชร์อืม อ่าแล้ว
นะครับแต่พวกเราก็เล่นในระดับหนึ่งที่พอจะแบ่งปันความรู้แบบนี้ให้ได้
ใช่
นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเลือกรถให้ดีนะครับแล้วก็เป็นรถที่เราชอบนะครับจะได้ขี่กันไปยาวๆเลยขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น T100 ทรงลุงนะฮะ เดิมทีก็เป็น T100 ตัวหม้อลมปี 2015 นะฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวแบบเต็มๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงฮะ แต่ก็จะแตกต่างกับตัวสไตล์ Tracker นะ คันนี้ที่รีวิวไปเมื่อกี้ตัวนี้ก็หม้อลมเป็นตัว thruxton 900 นะครับ ถ้าใครชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกทรงลุงก็ต้องมาทรงแบบนี้ เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ โอเค ก็ถ้าใครชอบทรงแบบนี้นะครับก็ต้องไปหาตัว T100 หม้อลมมาทำนะฮะก็จะเป็นคลาสสิกอย่างนี้แหละฮะ อันนี้เป็นสไตล์ Tracker นะครับเดี๋ยวผมจะขี่เทียบให้ดูทรงลุงด้วย ถ้าซิ่งซิ่งหน่อยอารมณ์แบบ จี๊ดๆนะ thruxton 900ขับมันครับ มันจะจี๊ดจ๊าดกว่า T100 ฮะ ขี่สนุกนะขี่สบายเอาเป็นว่าพอมันมาเป็นทรงแบบนี้ขี่สบายขึ้นเยอะเลยนะครับบวกกับใส่ท่อเข้าไปนะทำให้รู้สึกบิดแล้วเนี่ยติดมือมากขึ้นสนุกขึ้นขี่มันขึ้นครับ นี่คือ step ของ thruxton 900นะฮะจัดทรงใหม่งบคันนี้ทำไปค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาทำสีถังด้วยแล้วก็ใส่พวกโช้คหลังแล้วก็ชุดไมค์แต่งด้วยคันนี้จบไปที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับไม่รวมราคารถนะครับค่าแต่งอย่างเดียวฮะ ตัวนี้ทำไม่เยอะมันทรงมันคล้ายๆทรงเดิมอยู่แล้วเรียกทรงลุงฮะ เมื่อกี้thruxton 900 ที่เป็นตัวหม้อลมนะอันนี้เป็น T100 ฮะ แต่มิติรถใกล้เคียงกันแต่คันนี้มันดูใหญ่กว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปตัดท้ายแล้วก็บังโคลนหน้าหลังเนี่ยมันดูเต็มกว่า แล้วแต่ชอบนะฮะ นะอารมณ์เสียงมันจะแบบตุ๊บตับตุ๊บตับกว่าซึ่งหม้อน้ำมันจะไม่มีแบบเนี้ย ถ้าชอบโกโก้หน่อยก็มาแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าทรงลุงนะฮะก็ท่าขี่ก็ สบายเหมือนกันแต่ feeling ในการขับขี่เนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็ look ของ character รถเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ชอบเลยนะครับถ้าสาย chill แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าหากว่าเอาแบบโหดๆดุๆหน่อยก็ต้องสไตล์ Tracker แบบเมื่อกี้ครับ